คือพอดีน้องปิ่นถามขึ้นมาเมื่อวานก็มีประสบการณ์ตรง เมื่อวานเนี่ยไป ส่งท่านพระคุณเจ้าท่านไปงานศพ ก็มีโอกาสได้ไป นั่งพูดคุยกับ ทาง คนที่เข้าไปในงานศพนะครับก็เป็นวงเล่าคลึกครื้นกันนะครับ
<laughs> โอ้ไม่กลัวโควิดเลยนะ
คลึกครื้นกันเลยแล้วก็เปิด กันแทบทุกคนนะครับก็มีผมคนเดียวที่ปิดจมูกอยู่ ในส่วนในวงนะครับ ก็ประมาทกันค่อนข้างจะ มากเลยนะครับ ซึ่งก็มาตรวจใจตัวเองนะครับว่าเอ๊ะเราเห็นเขากินเหล้าแล้วเรา ก็ตรวจวิมุตติตัวเองนั่นแหละครับ ว่าตัวเองพ้นจริงๆไหมในเรื่องของความชัง
ปกติไม่กินเหล้าอยู่แล้วไม่ดูดอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่กินอยู่แล้วครับ
ไม่กินอยู่แล้ว
คือ เราพ้นใน ประกาศความเป็นอิสระในเรื่องบุหรี่ได้แล้ว ก็เลยมาตรวจตาตัวเองในเรื่องของเหล้า เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ตรวจสอบผัสสะจริงๆที่เรากระทบตรงนั้นตรวจสอบเวทนาตรวจสอบวิมุตติ ตรวจสอบความเป็นศูนย์ของเราว่าเราพ้นจริงๆไหมไงครับ ก็พอตรวจไปตรวจมาก็มันก็ไม่มีนะครับ เราไม่มีดูดไม่มีผลักแล้วเนาะ ไม่มีชอบไม่มีชัง เข้าใจเขาอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังเห็นสภาพความคิดเหล่านี้มันเป็นแค่สภาวะของความเป็นทิฏฐิเท่านั้น ก็เห็นสภาวะทิฏฐิที่มันผุดขึ้นมาเท่านั้นมันไม่ได้มีอะไรอะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าสภาพความเป็นหนึ่ง หรือทำเป็นศูนย์เนี่ย ก็คือจะต้องเห็นชัดว่า เราไม่มีดูดไม่มีผลักแล้วเราก็ไม่ได้ไปยึดติดความ
คือ มีโยมคนหนึ่งเขาถามพ่อครูมาในรายการบอกว่า เขาเนี่ย เป็นศูนย์ในเรื่องมังสวิรัติได้แล้ว เคยฟังคำถามนี้ไหม เขาไม่ดูดไม่ผลักแล้วเขาตรวจสอบตัวเองในเรื่องมังสวิรัติเนี่ยโอ้ไปกินเห็นเนื้อสัตว์อะไรเนี่ยเขาไม่เกิดอาการดูดอาการผลักจิตว่างเบาสบายอะไรเงี้ย รู้ตรวจสอบไปถึงอะไรนะอากาสาวิญญาณัญจาอากินจัน ได้เลยอะไรเงี้ย ก็ครูก็ให้แง่คิดว่า ในเรื่องของอบายมุขหรือเรื่องของเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องที่หยาบ การหยาบเนี่ยเราตรวจสอบในเรื่องเนื้อสัตว์เรื่องเดียวเนี่ยไปทะลุถึง หมดอนุสัยเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังยากอยู่เพราะว่าญาณปัญญาเราจะไม่สามารถคมชัดแม่น นะกับเรื่องเนื้อสัตว์มันเป็นเรื่องหยาบเรื่องหยาบจะเอา เขาเรียกว่า กิเลสละเอียดมาจับเรื่องหยาบไม่ได้ เพราะนั้นจะต้องทำต่ออธิศีลต่อในเรื่องของกามคุณเพื่อให้ญาณปัญญาเราชัดเจนขึ้นอีก เราจะตรวจสอบได้ดีขึ้นอีก ตรวจสอบไปถึงโลกธรรมเรื่องของมานะอัตตารูปอรูปอีก มันถึงจะทำให้ญาณปัญญาเราคมชัดอีกว่าเราหมดแล้วหมดจริงๆนะไม่มีเล็กมีน้อยจริงๆนะพวกเนี้ย อันนี้เป็นแง่คิดนะว่าเราก็ตรวจสอบต่อดีแล้วล่ะที่เราตรวจสอบในเรื่อง กินเหล้าแต่มันเป็นเรื่องหยาบ เราจะตรวจสอบได้แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมาก เพราะเรื่องละเอียดมันจะเป็นเรื่องประจำสามัญชีวิตเช่นความหงุดหงิดความรำคาญเล็กน้อยความไม่ยินดี ความเป็นโลกธรรมอะไรพวกเนี้ยมันจะมีชีวิตกับเราตลอดมากกว่าเหล้าเพราะเหล้าเราเจอแป๊บเดียวใช่ไหมกินแป๊บเดียว อบายมุขส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งเกินในชีวิตเมื่อเราตัดขาดมันจะไม่มีอะไรความสำคัญกับชีวิตเราละแต่เราต้องมากิเลสกับเรื่องความสำคัญในชีวิตเช่นอาหารไม่กินไม่ได้ มันกินทุกวัน เหล้าไม่กินก็ไม่เป็นไรไงคนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยต้องตรวจสอบกับไอ้เรื่องที่ใกล้ตัวที่มันละเอียดเราจะเห็นความละเอียดของจิตเพิ่มขึ้นจากการตรวจสอบเรื่องละเอียด เนาะ ต้องให้ใช้เขาเรียกใช้เครื่องมือให้ตรง
แล้วก็มันเสียเวลาด้วย
ใช่ถ้าไปตรวจ
ละเอียดเกินไป
ละเอียดไปละเอียดกับเรื่องหยาบไม่ได้
ไม่ต้อง
ใช่ไหมเข้าใจเนาะใช้มีดโกนไปตัดไอ้หนังควาย หนังแรดไม่ได้ เหมือนอบายมุขต้องใช้อิโต้ตัดถูกแล้วล่ะแต่ว่าถ้าจะมาจักเส้นผม ใช้อีโต้จักไม่ได้ ต้องใช้มีดโกนหรือมีดชั้นเยี่ยมใช่ไหมเช่นเดียวกันกิเลสระดับกามคุณจะไปใช้อีโต้อย่างเดียวไม่ได้กิเลสกามคุณบางเรื่องก็หยาบแต่บางกามคุณที่มันละเอียดลงมา อาหารที่มันไม่จัดจ้านแล้วมันมีกามคุณอยู่ในนั้นต้องใช้จิตที่ละเอียดกว่านั้นก็ต้องฟัง เรียกว่าฟังพ่อครูฟังสมณะฟังสิกขมาศฟังเพื่อนร่วมถ้าพรหมจรรย์เพิ่มขึ้นว่าเขาละเอียดในมุมไหนบ้างเราก็ไปตรวจสอบตัวเองเพิ่ม
อีกอย่างหนึ่ง มันทำให้เราเสียเวลาวนอยู่กับความละเอียดอันเนี้ย
ไหน
มันจนละเอียดเกินไปไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนา ไม่ทำเรื่องอื่นอย่างที่ท่านแสนดินว่านะ
เอาละ
เราจะได้เจริญขึ้น
ใช่มีอธิศีลในเรื่องที่ละเอียดขึ้นอย่าไปแม้เราได้แล้วเราก็อยู่กับสิ่งนั้นเราก็ภูมิใจอะไรมันก็จะกลายเป็นอุปกิเลสที่ทำให้เราเนิ่นช้า เนาะอ่ะไปต่อก้าวต่อไป อย่าหยุดยั้งเพลงเขาแหละว่าไง <laughs> ขออย่ายอมแพ้เพลงของใครนะไม่รู้ละ